ครับผม สวัสดีครับ ก็ จากที่เราได้เรียนรู้นะครับ การเอารถเข้ามาในถนนเรียบร้อยแล้วนะครับ ใน part ที่1นะครับ part ถัดไปนะครับ ผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับการนำเอารถเข้ามาใน เลน ต่างๆนะครับ ถนนเส้นด้านบนนะครับ เส้นด้านบนนี้แยกด้านบนนะครับ แล้วก็แยกทางด้านขวา แล้วก็แยกทางด้านล่างนี้นะครับ ก็จะเป็นคำสั่งในลักษณะคล้ายๆกันนะครับ แต่ทีนี้เราการสร้างเนาะโอเคเรา สร้างตัวนี้แล้วนะครับ เป็น car source เป็นซอสสำหรับเข้ามาทางซ้ายเนาะ ทีนี้เราก็สามารถสร้างซอสนี้มาทาง ให้เข้าทางด้านขวา แล้วก็เข้าด้านล่าง แล้วก็เข้าด้านบนได้เช่นเดียวกัน โดยใช้คำสั่งเดียวกันนี้นะครับ เราก็สามารถ Copy ได้เลยนะครับ โดยเราคลิกค้างไว้นะครับ คลิกค้างไว้แล้วก็ครอบนะครับ ครอบนะครับ แล้วก็คลิก Ctrl C แล้วก็ กดที่แป้นพิมพ์นะ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V นะครับ โอเค ก็จะเป็น ตัวซอสมาอีกอันหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้เราต้องมาแก้ไขนะครับ เพื่อให้มันถูกต้องนะครับ ตัวนี้พอเราเข้าทางซ้ายแล้วนะครับ ต่อไปจะเข้าทางขวานะครับ ก็จะเป็น car source right นะครับ car source right นะครับ car source right นะครับ ถัดไปนะครับก็จะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้ามันเป็นตรงนะครับ ถ้ามันเป็นตรงก็จะตรงไปที่ซ้ายใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวแปรนี้ก็จะเป็น ตัวแปร เมื่อกี้เราใช้ตัว เดียวแล้วใช่ไหมครับ ตัวย่อที่จะเป็น car move to นี้เป็นตัวเดียวแล้วเนาะ ต่อไปผมจะใช้เป็นคู่นะเพื่อไม่ให้ซ้ำกันนะครับ เวลาซ้ำกันแล้วตัวโปรแกรมเราจะ รันไม่ได้นะครับ ตั้งตัวแปรซ้ำกันนะครับ เพราะฉะนั้นตั้งตัวแปรเป็น 2 ตัวนะครับ อย่างตัวนี้ถ้าตรงไปจาก right ก็จะเป็น left ก็จะเป็น LL นะครับ อย่างตัวนี้ ถ้าเป็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ก็จะเป็น top กับ down เนาะ TT นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น down ก็จะเป็น DD นะครับ แล้วก็ U-turn ก็จะเป็น UU นะครับ โอเคครับ ก็ โอเค ถ้าจากนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ เราก็สามารถ ที่เหมือนมันจะมีโปรแกรมมาโผล่ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอลบออกก่อนนะครับ น่าจะเกิดจากการ Copy เมื่อกี้นะครับ โอเค ลบออกแล้วนะครับ โอเคครับ ถัดไปนะครับเราก็จะสามารถตั้งค่าได้เลยนะครับ ก็ตัวนี้เข้าทาง right เนาะก็จะเป็นไปเลือกไปที่ car source นะครับ car source ก็จะเข้าไปที่ถนนทางด้าน right นะครับ ก็จะเป็นตัวถนน RR นะครับ ถนน RR นะครับ แล้วก็เข้าที่ forward lane นะครับ ก็คือ ให้เข้าไปที่ forward lane ตรงนี้นะเข้ามาทางเลนตรงนี้นะครับ ตาม เลนที่ผมชี้นี้นะครับ โอเค ถัดไปนะครับก็จะเป็นตัว select output นะครับ ตัวนี้ก็ตรงก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็ตรงไปที่ ให้ ตรงเป็น 50% นะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอย่างละ 20%แล้วก็ U-turn 10%นะครับ ก็คลิกไปที่เลนตรงก่อนนะครับ ตรงก็จะเป็นตัว left ตัวนี้เนาะ left ตัวนี้นะครับ ถ้าตรงให้ไปที่เส้นทางซ้ายนะครับ ก็จะเป็นตัว left นะครับ แล้วก็เป็น backward lane นะครับ แล้วก็ตัวนี้ให้ไปที่ T backward lane โอเค ถูกต้องนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ให้ไปที่ down แล้วก็ backward lane นะครับ แล้วก็ตัวนี้ให้ไปที่ ให้เป็น U-turn นะครับ U-turn ต้องเป็น เส้นตัวเองนะครับ right แล้วก็ backward lane นะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับเห็นไหมนะครับ ก็จะพอเราสร้างไว้ ตัวโมเดลหนึ่งแล้วนะครับ เราก็สามารถ Copy มาใช้ได้เลย แล้วก็แก้ไขเพียงเล็กน้อย ก็จะทำให้ ความเร็วในการเขียนโปรแกรมนั้นเร็วมากขึ้นนะครับ โอเค ถัดไปเมื่อกี้เราให้รถเข้าทางซ้ายทางขวาแล้วเดี๋ยวเราลองรันดูนิดนึงนะครับ ว่ารถเข้าทางขวาหรือยังนะครับ ตอนนี้รถเข้าทางขวาแล้วเรียบร้อยนะครับ รถเข้าทางขวาแล้วนะครับ เดี๋ยวเร่งความเร็วดูนิดนึงนะครับ สัก10เท่านะครับเห็นไหมครับก็จะเริ่มมีความจราจรติดขัดนะครับ มีความจราจรติดขัดนะรถก็จะได้รอกันนะครับ เพื่อเข้ามาวุ่นวายอยู่ที่สี่แยกนะครับ โอเค นะครับ มาดูนะครับถัดไปนะครับ เราจะเอารถให้เข้าทางเลนทางด้าน เราจะก๊อปตัวเดิมนะครับก๊อปตัวนี้นะครับ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V นะครับ โอเคนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็น car source ผมให้เข้าข้างบนก่อนแล้วกันนะครับ จะเป็น car source top นะครับ top นะครับ เข้าข้างบนก่อนนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ จากเดิมนะครับ ถ้าตรงไปก็จะเป็นเลน ก็เมื่อกี้เราใช้เป็นอักษร2ตัวแล้วเนาะ ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็น3ตัวนะครับ แต่ถ้ามาจากข้างบนถ้าตรงไปก็จะเป็นเลนลงมาข้างล่างนะ ก็จะเป็น ดาวนะครับ เป็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ก็จะเป็น left right นะครับ left right นะครับ แล้วก็ U turn นะครับ โอเค ก็ปรับได้เลยนะครับ เริ่มปรับที่ซอสนะครับ ซอสก็คือให้เข้าถนนทางด้านบนนะครับ ก็คือ TTT นะครับ รถ TTT นะครับ แล้วก็ปรับตัวนี้ไม่ต้องปรับเพิ่มนะครับ ก็คือตรง 50 เลี้ยวซ้ายขวา 20 แล้วก็ U turn 10% ถัดไปนะครับก็จะเป็นการไปทางตรงนะครับ ตรงก็คือไปที่ถนนเส้นล่างนะครับ ตรงเนาะ ตรงมาถนนเส้นล่างนะครับ ถนนเส้นล่างก็เลือกไปที่ตัวดาวนะครับ แล้วก็เข้าที่ backward เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ถ้าให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ไปที่ถนนเส้นซ้ายนะครับ backward นะครับ แล้วก็ไปที่ถนนเส้นขวา backward นะครับ แล้วก็ U-turn นะครับ ไปที่ถนนตัวเองนะครับ ไปที่ top นะครับ แล้วก็เข้า backward นะครับ โอเค ถูกต้องนะครับ ลองรันดูนะครับ ก็จะมีถนนรถเข้ามาที่ถนนด้านบนนะครับ รถเข้ามาที่ถนนด้านบน การจราจรเราก็จะเริ่มวุ่นวายมากขึ้นนะครับ ตอนนี้เรายังไม่มีสัญญาณไฟนะครับ รถก็ยังไปได้อย่างอิสระ แล้วก็รถก็ตัดสินใจไปเองนะครับ รถก็จะเริ่มติดขัดนะครับ เป็นการระวังกันแล้วนะครับ <coughs> โอเคนะครับ เดี๋ยว มาเอาเข้าเส้นข้างล่างนะครับ เข้าเส้นข้างล่างนะครับ Copy เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเปลี่ยน car source นะครับ เปลี่ยนชื่อ car source เป็น car source down นะครับ down นะครับ แล้วก็ตัว ถ้าตรงไปก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นตัว T นะครับ เมื่อกี้เราใช้ 3 ตัว ตัวนี้จะเป็น 4 ตัวนะครับ เพื่อไม่ให้ซ้ำกันนะครับ ระหว่างตัวแปร เป็น L นะครับ R นะครับ <coughs> แล้วก็ตัว U-turn นะครับ โอเค ถัดไปนะครับเราก็จะมา ลองดูนะครับ <coughs> กำหนดก่อนนะครับกำหนดให้ เข้าที่ถนนเส้นล่างนะครับ ก็จะเลือกไปที่ตัว down นะครับ แล้วก็ car source นี่ให้เข้าที่ forward นะครับ forward นะครับ แล้วก็ปรับเปอร์เซ็นต์การเลี้ยวเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ถ้าตรงไปก็จะตรงไปที่ถนน top แล้วก็ backward นะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายขวานะครับ เลี้ยวซ้ายขวาก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ต้องปรับอะไรนะครับ ก็คือเข้าที่ถนนเส้นซ้าย เข้าที่ถนนเส้นขวา backward แล้วก็ U-turn ก็จะเป็นเข้าที่ถนนตัวเองก็คือ down นะครับแล้วก็ backward นะครับ ก็โอเคนะครับ ลองรันดูนะครับ <coughs> ลองรันดูนะครับ ก็ตอนนี้นะครับถนน เราก็จะมีรถเข้าทางถนนทั้ง4เส้นเรียบร้อยนะครับ แต่ตอนนี้รถก็ยังติดขัดกันอยู่นะครับ เพราะว่า ยังไม่มีสัญญาณไฟจราจรที่จะมาช่วยในการตัดสินใจว่าเลนไหนจะไปก่อนเลนไหนจะไปหลังนะครับ ก็จะมีการจราจรที่ติดขัดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ตัว สัญญาณไฟจราจรนะครับ สัญญาณไฟจราจรนะครับ ก่อนที่จะใส่สัญญาณไฟจราจรนะครับ ผม จะให้มาตั้งค่าก่อนนะครับ เขาเรียกว่าเส้น stop lane นะครับ stop line นะครับ ก็คือตัวเส้นที่ให้รถหยุดนะครับ หยุดเมื่ออยู่สี่แยกนะครับ ตัวนี้เส้น stop line นะครับ จะตั้งชื่อว่าเส้น stop line ทางด้านซ้ายนะครับ ก็คือ L นะครับผมจะเป็น L 3 ตัวแล้วกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น stop line ทางด้านบนนะครับ ก็จะเป็น T 3 ตัวนะครับ ต่อไปก็จะเป็น stop line ทางด้านขวานะครับ ก็จะเป็น R 3 ตัวนะ แล้วก็จะเป็น stop line ทางด้าน เส้นถนนเส้นล่างนะครับ ก็จะเป็น down นะครับ D 3 ตัวนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็มีชื่อของ stop line ทั้งหมดแล้วนะครับ เพื่อที่จะตั้งค่าให้ รถมัน หยุด หรือว่าจะให้เรียน line ไหน stop ก่อน line ไหน stop หลังนะครับ โอเคนะครับ ขออนุญาตเช็คก่อนนะ top left นะครับ down โอเค ต่อไปนะครับใส่สัญญาณไฟนะครับ การใส่สัญญาณไฟนะครับ ไปที่ ตัว เมนูเหมือนเดิมนะครับ เมนู Road Traffic Library นะครับ แล้วก็เลือกที่ Traffic Light นะครับ Traffic Light นะครับ ก็ลากมาเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเหมือนแบบตู้ควบคุมนะครับ ตู้ควบคุมสัญญาณไฟจราจรนะครับ ก็ ตู้ควบคุมสัญญาณไฟจราจรนะครับ ก็จะมีเมนูขึ้นให้เลือกนะครับ ตัว ก็จะไปที่เมนู intersection นะครับ ก็จะเลือกว่าคุณจะควบคุมสัญญาณไฟจราจรที่แยกใดนะครับ ก็เลือกตัวชื่อ intersection ตัวนี้นะครับ ซึ่งเรามีตัวเดียวเนาะ มันเลยเป็นแบบนี้นะครับ intersection ตัวเดียวนะครับ ก็จะขึ้นว่าตัว intersection ตัวนี้มันจะมีอยู่กี่แยก แล้วก็มีกี่ stop line นะครับ ขออนุญาตลากออกมาอย่างนี้นะครับ เพื่อง่ายๆต่อการตั้งค่านะครับ แล้วก็บวกเข้ามานะครับ ตัวบวก ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวบวกสัญญาณไฟเขียวไฟแดงนะครับ ส่วนตัวบวกที่มีจุดเหลืองๆข้างล่างนี้ครับ จะเป็นตัวบวกไฟเหลืองนะครับ หรือไฟระวังนะครับ ก็บวกเข้ามานะครับ ให้มันมี4 part นะครับ เพราะว่าเรามี4แยกนะครับ 4แยก ตัวนี้ผมจะกำหนดให้ part ให้ ทุกแยกนะครับ ติดไฟแดง ที่ 20 วินาทีนะ 20 วินาทีนะครับ 20 วินาที โอเค 20 วินาทีนะครับ ถัดไปผมจะใส่ไฟเหลืองลงมาด้วยนะครับ ก่อนที่จะไฟเขียวให้ไฟเหลืองนะครับ ไฟเหลืองสักกี่วิดี เอา 5 วิแล้วกันนะครับ 5 วินาทีนะครับ 5 วินาทีนะครับ โอเค 5 วินาทีนะครับ ตัวนี้ผมก็จะเลื่อนให้มันมาอยู่ระหว่าง นะครับ ไฟแดงแต่ละอันนะครับ วิธีการเลื่อนนะครับ คลิกไปที่คอลัมน์ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาตัวนี้นะครับ ซ้ายขวานะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ในการวางไฟแดงนะครับ ถัดไปนะครับ ถ้าเราอยากจะให้แยกไหนมันเป็นไฟเขียวก่อนนะครับ สมมุติผมจะให้แยกซ้ายเป็นไฟเขียวก่อนนะครับ ก็ดับเบิลคลิกไปที่แถบสีแดงนี้จะให้กลายเป็นสีเขียวนะครับ พอตัวนี้เป็นสีเขียวแล้วทุกแยกต้องแดงหมดนะครับ หรือว่าเราจะ คือถ้าเราเคยขับรถเนาะ บางทีเราก็จะเคยเจอว่าปล่อยไฟเขียวเนี่ย มันอาจจะปล่อยพร้อมกัน ในเลนตรงกันข้ามนะครับ ตัวนี้เราก็สามารถกำหนดได้เลยนะครับ ว่าเราอยากให้ ตัวถนนเส้นไหนเป็นเขียวพร้อมกันไหม เส้นตรงข้ามเส้นบนกับเส้นล่างเขียวพร้อมกันไหมอย่างนี้นะครับ ก็สามารถปรับได้เลยนะครับ ตามความเหมาะสมได้เลยนะ โอเคแต่ตัวนี้ผมจะให้มันเขียวทีละแยกนะครับ ก็คือ พอเขียวแยกนี้แล้วก็ให้มาเขียวแยกนี้นะครับ แล้วก็ให้มาเขียวแยกนี้ แล้วก็เขียวแยกนี้นะครับ พอเขียว part ที่2เนี่ยก็คือให้ทุกอันแดงหมด เขียว part ที่3ก็คือให้ทุกอันแดงหมด แล้วก็เขียว part ที่4ก็คือใน เลนข้างล่างนะครับ ในถนนเส้นข้างล่างก็คือให้ทุกเส้นเป็นแดงหมดนะครับ นี่คือลักษณะของการ กำหนดนะครับกำหนดตัว traffic light นะครับ ตัวสัญญาณไฟจราจรนะครับ โอเค เมื่อกำหนดเสร็จแล้วเราก็สามารถย่อ ตัวนี้กลับไปที่เดิมได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลอง run ดูนะครับว่ารถเราติดไฟแดงหรือยังนะครับ เร่งความเร็วนิดนึงนะครับ โอเค รถเราเริ่มติดไฟแดงแล้วเห็นไหมครับ รถเราติดไฟแดงแล้วนะ ก็คือจะเป็นเขียวทีละแยกนะครับ ครับ ปล่อยแยกนี้ก่อน แล้วก็แยกอื่นก็จะเป็นไฟแดงนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ ตัวนี้เราสามารถตัวจำลองสถานการณ์ได้นะครับ ว่าฝั่งไหนรถเยอะฝั่งไหนรถ น้อยอย่างนี้นะครับ แล้วก็จำลอง สัญญาณไฟให้มันดีที่สุดว่าเราสามารถจะจัดการสัญญาณไฟจราจรเพื่อให้รถการจราจรที่ติดขัดน้อยที่สุดอย่างนี้ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการใส่สัญญาณไฟจราจรนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ในโมเดลของเรายังขาดตัว3มิติอยู่นะครับ การที่ให้แสดงผลเป็น3มิตินะครับ ให้คลิกไปที่ตัว Presentation นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ 3D Window นะครับ ก็คือ ให้มันแสดงผลเป็น 3D นะครับ 3 มิตินะครับ ก็เลือกมาเลยนะครับ โอเค ใช้เป็นจอประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค ให้เป็น2จอนะครับ ผมจะใช้เป็น2จอก็คือจอหนึ่งอาจจะเป็นมุมกล้องหนึ่งอีกจอหนึ่งเป็นมุมกล้องหนึ่งนะครับ ซึ่งเราสามารถวางกล้องได้นะครับ วางกล้องได้สมมติ เลือกไปที่คาเมรานะครับ แล้วก็ลากคาเมราลงมาได้เลยนะ ลากคาเมราถ้าเราซูมดูนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวกล้องนี้มันจะมีมุมเห็นไหมครับ เราก็สามารถหมุน มุมให้มันตรงเข้ามาที่ ถนนของเราได้เลยนะครับ ตัวนี้สามารถปรับมุมเงยมุม อันนี้ได้นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ มุมเงยมุมนี้ก็คือเราถ้าเราลากมาอย่างนี้นะจะสังเกตเห็นลูกศรนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าลูกศรออกมาไกลๆก็แสดงว่ากล้องมันเงยมากนะครับ กล้องก้มกล้องเงยแล้วก็ปรับระดับความสูงของกล้องนี้ผมปรับระดับความสูงที่สัก150 เมตร สมมตินะครับ แล้วก็ไปที่หน้าจอแสดงผล3มิติเมื่อกี้นะครับ ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ เลือกไปที่3มิติแล้วก็เลือกไปที่ Camera นะครับ สมมติเมื่อกี้ผมตั้งชื่อ Camera ว่าอะไร Camera 1แล้วกัน Camera 01 ผมจะเลือกไปที่ Camera 01 นะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับ ลองรันดูนะครับ ส่วนของนะครับ ก็จะไปดูที่ ตัว นี่ Camera 1นะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะต้องก้มลงนิดนึงนะครับ มุมกล้องยังเงยเกินไปนะครับทำให้มองไม่ค่อยชัดนะครับ เรากลับไปตั้งค่าใหม่นะ เราสามารถตั้งให้มันก้มเงยนะครับ คลิกไปที่กล้องนะครับ คลิกไปที่กล้อง แล้วก็ ตัวนี้นะครับ องศานะครับ ก้มเงย เราอาจจะ ลดองศาลงอีกนะครับ เป็น 45ต้องปรับที่แกน x นะครับ คู่นะครับ back กลับนะครับ แล้วก็ปรับที่แกน x สมมติผมปรับที่ 45 กล้องมันจะก้มลงอีกนะครับ เอาสัก 30 แล้วกันนะครับ 30 โอเค แล้วลองรันดูนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะชัดเจนมากขึ้นนะครับ ซูมเข้าซูมออก แต่ทีนี้พอเราซูมเข้าซูมออกแล้วเนี่ย เราจะสังเกตได้ไหมครับว่า ถนนมันจะเห็นไม่ชัดใช่ไหมครับ เพราะว่าถนน กับตัวพื้นหลังที่เราเอามาใส่ในตัวรูปภาพเนี่ยมันอยู่ในแบบแทบจะความสูงหรือว่า layer เดียวกันนะครับ เราสามารถไปปรับความสูงของพื้นหลังของเราให้มันต่ำลงนิดนึงเพื่อที่จะให้โชว์ texture ของถนนนะครับ เดี๋ยวเราไปปรับนะครับ ก็คลิกไปที่รูปภาพ ตอนนี้เราคลิกไม่ได้เนาะเราต้องการล็อกก่อน เมื่อกี้เราล็อกไว้นะครับ unlock shape แล้วก็ คลิกไปที่ตัว Z นะครับ ตัว Z ตัวนี้นะครับ ปรับให้เป็นลบ 0.3 ก็คือให้มันต่ำลงไปอีกนะครับกว่าปกตินะครับ 0.3 นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวลองรันดูนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะเห็นถนนชัดขึ้น เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นถนนชัดขึ้น นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับ สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นการตกแต่งนะครับ ตกแต่ง คือเราสามารถใส่ตัว รูปทรงสามมิติลงมาก็ได้นะครับ เพื่อที่จะตกแต่งโมเดลของเราให้มันมีความสมจริงมากขึ้นนะครับ โดยเรา เลือกไปที่ตัว Presentation ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ 3D Object นะครับ 3D Object ก็ลากลงมาเลยนะครับ ลากมาปุ๊บนะครับ ลากมาแล้วก็เลือกไปที่ไฟล์นะครับ เราก็เลือกไฟล์ 3D โมเดล 3D ที่เราเก็บไว้ในเครื่องนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วในโปรแกรมนี้จะมีแถมมาให้อยู่นะครับ แต่ มันอาจจะอยู่แตกต่างกันนะครับ อาจจะต้องค้นหาอยู่ในโปรแกรมนะครับ อย่างของผมนะครับ มันจะเก็บไว้ในที่ สักครู่นะครับ เก็บไว้ ผมจะเข้าไปที่โปรแกรมของผมนะครับ ก็คือตัว AnyLogic นี่นะครับ จะอยู่ในตัวโฟลเดอร์ plugin นี่นะครับ แล้วก็ไปที่ ตัวนี้ครับ com AnyLogic UI 8.7.5 อะไรประมาณนี้นะครับ เข้าไปนะครับ แล้วก็ Resource นะครับ แล้วก็ 3D นะครับ จะขึ้นมาให้เลือก เยอะเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นโมเดลที่ ใช้ในโปรแกรมที่เราใช้นี้นะครับ อย่างตัวนี้ผมจะหาตัว building นะครับ building นะครับ building ผมเอา building 1 แล้วกันนะครับ building 1 นะครับ โอเค เดี๋ยวจะขยายนิดนึงนะครับ ตัวนี้ผมจะเอา building 1 มาใส่เพื่อที่จะให้แทน Central Plaza ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ปรับให้มันหมุนนะครับ อาจจะหมุนให้มันขนานกับ ตัวเซ็นทรัลตัวถนนนี้ก็ได้นะครับ 160 ใหม่นะครับ เอาสัก150นะครับ ลบ150นะครับ ลบ130แสดงว่าต้องหมุนอีกทางหนึ่งนะครับ180โอเค จะหมุนจนกว่าสวยๆนะครับ175นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองแสดงผลดูนะครับ กด รันโปรแกรมนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีตัว building ขึ้นมาโชว์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวตึกนะครับ หรือว่าเราอยากใส่ต้นไม้นะครับ ต้นไม้นะครับลองใส่ต้นไม้ดูนะครับ เข้าไปเหมือนเดิมครับ 3D Object ลากลงมานะครับ ก็ไปที่ไฟล์ ตัวนี้ไฟล์ผมเลือกมาแล้วเนาะ ก็หาคำว่า T นะครับ หาคำว่า T T นะครับ เอา T3 แล้วกันเนาะ T3 เราลองดูนะครับ ซูมนิดนึงนะครับ ผมใช้ต้นไม้อยู่ริมถนนนะครับ ตัวนี้เราสามารถคลิกค้างไว้นะครับ ที่ตัว texture ตัว 3D object ของเรานี้นะครับ แล้วก็กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็ Copy ได้เลยนะครับ สมมุติว่าเราอยากได้หลายๆต้นนะครับ เราก็ไม่ต้องแทรกหลายๆครั้งนะครับ สมมติผมอยากให้มันมาอยู่ที่เกาะกลางถนนด้วย นะครับ เกาะกลางถนนนะครับ แล้วก็ลดขนาดลงนิดนึง อาจจะซูมเข้าไปใกล้ๆนะเพื่อความง่ายนะครับ มาลองดูกันนะครับว่าสวยหรือเปล่านะครับ โอเค น่าจะใช้ได้อยู่นะครับ เมื่อกี้รูปผมเลื่อนนะครับต้องระวังเรื่องการล็อกรูปด้วยนะครับ คลิกไปที่รูปนะครับแล้วล็อกไว้นะครับ โอเค ลองรันดูนะครับ โอเคครับก็จะเป็นตัว คล้ายๆต้นไม้นะครับตรงสี่แยกนะครับเห็นไหมครับต้นไม้เล็กๆนะครับแล้วก็ต้นไม้ ใหญ่ตัวนี้นะครับ อยู่ข้างตัวนี้ก็จะเป็นตึกของเซ็นทรัลพลาซ่านะครับ ที่เราจำลองขึ้นมานะครับ โอเคนะครับแล้วก็ไปดูที่ตัว flow ของเรานะครับมันก็จะบอกว่า รถเข้ามาที่ถนนเลนทางซ้ายเท่าไหร่เข้ามา8คันนะครับเอาเร่งขึ้นนิดนึงนะครับ 5เท่าเข้ามา10คันแล้วไปเลี้ยวซ้ายกี่คันไปทางขวากี่คันนะครับเราก็สามารถเก็บสถิติตรงนี้ได้นะครับ เพื่อที่ใช้ในการเอาไปคำนวณต่อหรือว่าทำให้มันแสดงผลขึ้นมานะครับ ซึ่งผมจะสอนใน part หน้านะครับ โอเค ก็ จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ part การ จำลองสถานการณ์ สี่แยกการจัดการจราจรในสี่แยกไฟแดงนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ หากผู้บรรยาย ผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอสวัสดีครับผม